เลขส่วนมากเลขส่วนมากเป็นเลขมาจากไหนคะคุณยาย
เขานั่งสมาธิเขาก็เพราะว่าเขาขอกับปู่จ้ะ
อ๋อ
ก็ เนี่ยหนูได้16เพราะว่า เขาบอกเลย6116นั่นแหละ
อ๋อ
เขา
61
สวดมนต์แล้วเขาก็นั่งสมาธิกัน
อืมค่ะ
ก็เข้างวดสองงวดต่อกันแล้วก็มา หลุดอยู่งวดสองงวดก็เข้าอีก
ที่ผ่านๆมานี้ส่วนมากจะเข้าดีใช่ไหมคะคุณยาย
สองสามตัวก็เข้าแต่เป็นตัวโต๊ดสามตัว
อ๋อค่ะอู้ตายแล้ว
แต่ถ้าผิดก็ไม่ไกลนะ
ค่ะแล้วน้อง
แค่เต็มเดียวถ้าผิดอ่ะ
เหรอคะน้องน้องแกอายุเท่าไหร่คะคุณยาย
9 ขวบเลย
อุ้ยน้องมีเซนส์เนาะ
จะขึ้นป .4 จะขึ้นป.4 ปีนี้แหละ
น้องมีเซนส์นะคะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่จะไม่รู้มีหรือไม่มีเขาก็สวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิเขาว่าเขาขอกับปู่ตอนแรกๆที่เขาถูกหวยเขา
ค่ะ
ฝันเห็นพญานาคสองตัว มาเล่นน้ำอยู่สระบัวเขาว่าไม่รู้สระบัวตรงไหนเนาะ
ค่ะค่ะ
เขาว่าเขาฝันเห็น
ค่ะ
เพราะนั่นแหละก็ มาแต่นู่นแหละตงวดแรกๆนั่นแหละ ก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าผิดก็ไม่ไกลแค่แต้มเดียวสามตัว
อ๋อค่ะ ขึ้นลง
ไม่ เยอะเรียกว่าเยอะแค่สองตัวสามตัวแค่นี้แหละไม่เยอะไม่หลายตัวหวย
อืมค่ะ แล้วความเป็นไปเป็นมาของน้องล่ะคะเริ่มแรกไปยังไงคะคุณยายเล่าให้ฟังบ้าง
เขาเป็นคนชอบอะไรชอบสวดมนต์ นั่งสมาธิสวดมนต์แล้วก็นั่งเขาชอบถ้ายายพาไปวัดเขาก็จะไปด้วยไปทำวัดไปอะไรเขาจะไปด้วย
อืมค่ะ แล้วก็ขอปู่ครั้งแรกๆเลยนะคะครั้งแรกก็ขอ สวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิแล้วก็ขอปู่ล่ะคะคุณยายแล้วก็มางวดแรกเริ่มแรกเลยครั้งแรกเลยก็มาบอกคุณยายเหรอคะ
จ้ะ จ้ะเขาก็บอกเขาว่าเขาเห็นหวยเห็นตัวเลขพญานาค
ค่ะ
ให้สามตัว
อ๋อค่ะ
แต่ มันออกตัวโต๊ด มันไม่ บางครั้งก็ตรง
อ๋อค่ะ
บาง ครั้งเขาก็เห็นอยู่บนก้อนเมฆบน
อ๋อค่ะค่ะค่ะ คุณยายพูดได้เลยค่ะแบบไม่เป็นไรค่ะ เห็นเห็นอยู่บนก็เหมือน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 
จ้ะ นอนเล่นอยู่ที่นอนแล้วก็เปิดหน้าต่างให้เขาก็มองไปแม่แม่หนูเห็นเลขอะไรลูก990อยู่บนก้อนเมฆมันเป็นสีอะไรมันเป็นสีขาวแกว่า ก็ออก90จริงๆแต่มันออกข้างล่าง90
ค่ะโอ้ แสดงว่าน้องเขามีเซนส์มากเลยนะคุณแม่
22205อย่างนี้มันก็ออก250อย่างเงี้ยเลข สามตัวสามตัวมันจะโต๊ดไปยังไง
ค่ะ ค่ะ
บางทีก็ตรงสองตัวก็ตรง สามตัวก็โต๊ด ก็เข้าบ่อยเหมือนกันแต่ยายไม่เล่น
ค่ะ อ๋อค่ะ
ยายนี่แหละพาสวดมนต์เลยแกก็นั่งสมาธิแม่จะขอหวยเขาเรียกแม่ก็ไม่แม่ก็ไม่อยู่แม่ก็ไปทำงาน
อืม ค่ะ
เรียกยายแม่เลี้ยงตั้งแต่เล็กๆเนาะ
ค่ะ
แม่ก็พ่อเราก็ไปทำงานก็ไปอยู่กับยายก็เลยเรียกแม่
ค่ะ แล้ว แล้วคุณยายไปจับพิรุธเขาได้ยังไงคะเริ่มแรก
ก็เริ่มแรกตอนแรกๆเขาฝันเห็นพญานาคนั่นแหละเขาตื่นเช้ามาแม่แม่หนูฝันเห็นพญานาคสองตัว
อืมค่ะ
เขาว่าสีอะไรสีทองกับสีขาวเขาว่า
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละตอนแรกอยู่ที่ไหนลูกอยู่ที่สระน้ำไม่รู้สระตรงไหน
ค่ะ
แล้วก็ อยู่สระที่นาเขาก็ตาเขาก็ฝันเห็น ไม่รู้ปู่อะไรเนาะใส่ชุดขาวใส่ แต่ไม่มีลูกประคำชุดขาวผมขาวผมยาว
ค่ะ
อยากถามคนที่ เขาเคยสัมผัสของพวกนี้แล้วเขาก็ว่าสงสัยปู่อะไรเนาะปู่ผู้ชงหรือปู่อะไรนี่แหละปู่
ค่ะ
ก็มาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆถ้าผิดไม่ผิดกันนะแค่เต็มเดียวสามตัวถ้าไม่ตรงก็โต๊ดไปอย่างเงี้ยบางทีก็ตรงบางทีก็โต๊ดสามตัว
ค่ะ โอ้แบบดีใจมากจ้ะดีใจมากเลยค่ะแม่แล้วก็งวดที่
จ้ะ วันมันบอกอะไรนะ66หรือ55นะก็แกก็บอกอะไรนะ55หรือ66นี่แหละก็ผิดอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าผิด แต่บางคนเขาก็ถูกเหมือนกันเขา เล่นเป็นเนาะยายไม่ค่อยเล่น
ค่ะก็เหมือนว่าให้ FC ก็ไปตีขึ้นตีลงนะแม่เนาะอย่างน้องให้ 55ก็ไป
จ้ะ แล้วก็เขาก็บอกแม่ 6กับ9ตัวเดียวกันนะแม่
เอาขึ้นเอาลงเอาเนาะค่ะ ค่ะ
ก็จริงของเขาเนาะ6กับ9ตัวเดียวกัน
ค่ะ
เขาก็บอก6กับ9ตัวเดียวกันนะแม่เขา
ค่ะแล้ว
มันก็ออกจริงๆ6กับ9ตัวเดียวกัน
ค่ะแม่แล้วงวดนี้ทำไมได้6116ค่ะแม่
จ้ะจ้ะเขาบอก
ไปเขาไปมาอย่างไงถึงมาบอกแม่คะ
เขาฝันจ้ะเขานอนอยู่กับยายนี่แหละเขาก็ฝันแม่หนูได้เลขแล้ว1661ไม่รู้เขาเห็นที่ไหน เดี๋ยวรอวันพระก่อนเดี๋ยวจะให้เขานั่ง
ค่ะ ค่ะแม่อ๋อเดี๋ยว
จะได้ตัวไหนอีก
ค่ะค่ะโอ้ยแม่ขายังไงเจ๊ออนช่องเจ๊ออนก็ต้องขอขอบคุณแม่มากๆนะคะที่มาเป็นแนวทางให้นะคะแม่
จ้า จ้า
ค่ะถ้าเกิดเอฟ
มันก็ไม่ทุกวันเนาะมันก็มี
ค่ะไม่เป็นไรค่ะแม่
หลุดบ้างเข้าบ้างเนาะ
ค่ะหลุดบ้างครับบ้างถ้าอย่างไงถ้าเกิด FC เขาตามน้องหรือติดตามน้องถ้าเกิด FC เขามี มีเมตตาจิตเขาเดี๋ยวเขาก็ติดต่อมาทางน้องแล้วก็เดี๋ยวหนูก็จะบอกแม่ว่า FC เขาช่วยน้องอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคุณแม่ขา
จ้ะ ก็ชอบอย่างเงี้ยชอบไปวัดชอบสวดมนต์ไปอย่างเงี้ยแหละ
ค่ะแม่โอ้ขอบคุณมากๆค่ะ ชื่อน้องอะไรคะแม่
น้องครีมชื่อจริงๆโชติกา
อ๋อน้องคิม แล้วแม่เคยไปดูดวงตรงไหนไหมคะว่าน้องน้องเขาเป็นลูกหลานพญานาคเนาะ
เอาเขาไปเคยไปดูกับหลวงพ่อที่อยู่ที่กาฬสินธุ์แกอยู่วัดป่าหลวงพ่อว่า ชาติที่แล้วเขาเคยบวช
อ๋อ
มา
อืม ค่ะ ก็มาสื่อ
แกก็ทัก อ้าวเคยบวชมานี่หลวงพ่อทักเขา
เหรอคะมาชาติก่อน
จะ
โอ้ค่ะ
ไปวัด
ค่ะ ค่ะยังไงเจ๊ออนต้องขอบคุณแม่มากๆนะคะ
จ้า
ค่ะค่ะเดี๋ยวยังไงเจ๊ออนโทรไปใหม่นะคะแม่
จ้าจ้า
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
จ้า
ค่ะค่ะ FC ค่ะ FC ก็ได้ยินพร้อมๆกับเจออนนะคะว่ายายน้องครีมให้นะคะว่าน้องครีมมาเข้ามาน้องครีมฝันนะคะว่าได้6116นะคะ FC ก็ลองพิจารณาดู FC ก็ได้ยินพร้อมๆกับเจออนนะคะว่าน้องครีมมีเซนส์นะคะ แม่แม่ ยายน้องครีมก็บอกว่าไปดูที่ที่ไหนไปดูที่วัดอะไรนะเมื่อกี้เมื่อจอนก็ลืมกาฬสินธุ์หรือไง ว่าน้องพระอาจารย์ก็ทักว่าอ้าวเคยบวชมานะคะก็เลยมีเซนส์นะคะเวลานอนหรือ มองก้อนเมฆอะไรก็จะเห็นเป็นตัวเลขนะคะก็ถือว่าน้องมีเซนส์นะคะยังไง เจ้าออนก็ยังเป็นเพียงช่องแนวทางในการตัดสินใจของ FC เท่านั้นนะคะยังไงเจ้าออนก็ฝากช่องด้วยนะคะช่องเจ้าออนพารวยนะคะเจ้าออนจะเดินสายนี้เลยไม่ได้ถ้าไม่มี FC คอยสนับสนุนเจ้าออนฝากด้วยนะคะเจ้าออนรัก FC นะคะโชคดีทุกๆคนนะคะ